สวัสดีครับ อยู่กับ Donutguitar ห้าห้าห้า Shop นะครับ วันนี้เราก็มาแกะเขียวแกะของเล่นอีกแล้วนี่เป็นยามาฮ่านะครับ ลองดูนะ แต่ว่าเป็นไซส์พิเศษครับ เจ อาร์ ก็คือ Junior Junior เรามาดูกันว่า Junior จะ ครับอืม เอ๊ะ นี่ครับ โอ้โห มีกระเป๋าด้วย สวยเลยนะครับ Junior นะครับ ใครที่ ยังไม่ได้ซื้อหรือว่าอยากซื้อก็ลองดู ไม่มีอะไรบ้างดูสิ โอ้ไบเซอร์ ก็มีช่องใส่ของอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ โอ้ สวยเลยนะครับเนี่ย อือสวยครับ Yamaha เจ อาร์ นะครับ ก็ถือว่า ดีมาก นี่ครับดูงาน โอ้โห ก็เป็นสไตล์เหมือน เอฟ สามหนึ่งศูนย์ เลย แต่ว่าเป็นไซส์สามทับสี่นะครับ ลูกบิดสวยนะผมว่า ดูครับ โอ้โห เยี่ยมเลย เดี๋ยวเสียงเป็นไง เดี๋ยวเรารีวิวทีหลังนะครับ นี่ก็ขอบคุณครับ